สวัสดีค่ะฝนตกเหรอ อ้าวลงเม็ดแล้วเหรอสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะป้านาถมีสินค้ามานำเสนอนะคะ เป็นเหรียญ เป็นเหรียญเงิน หน้าเหรียญหกร้อยบาทนะคะเหรียญลายสือไทยค่ะทุกคน เกรดแชมป์นะคะทุกคนดูเลยดูเลยนะคะเหรียญเกรดแชมป์ค่ะลายสือไทยนะคะหน้าเหรียญหกร้อยบาทนะคะทุกคน เกรดแชมป์ค่ะ สุดยอดมากเลยภูมิใจนำเสนอมากนะคะอันนี้ราคานะคะราคาแบ่งปันอยู่ที่ เบาๆเบาๆนะคะทุกคน เบามากเลยนะคะแบ่งปันอยู่ที่ สามหมื่น บาทค่ะทุกคนนะคะเบาเบาค่ะราคาเบาๆบอกเบาๆก็ได้เอาบอกใหม่นะราคาแบ่งปันนะคะทุกคนนะคะลายสือไทยนะคะหน้าเหรียญหกร้อยบาทค่ะเนื้อเงินแท้นะคะเกรดแชมป์ค่ะทุกคนเกรดแชมป์หายากมากนะคะหายากมากค่ะเกรดแชมป์นะคะราคาแบ่งปันนะคะเบาๆเบาๆค่ะ สามหมื่น บาทค่ะเบาไหมคะราคาเบาเนาะเบามากเลยค่ะนะคะเนี่ยค่ะ คุณค่ากับการสะสมนะคะ คุณค่าที่คุณคู่ควรค่ะนะคะสำหรับนักสะสมอย่างป้านาถก็ใฝ่ฝันว่า ต้องมีสักเหรียญหนึ่งนะคะต้องมีต้องมีเก็บสักเหรียญหนึ่ง อยากได้ค่ะแต่ด้วยปัจจัยและด้วยเหตุหลายประการนะคะตอนนี้จำเป็นต้องคือต้องต้อง แบ่งปันให้สำหรับท่านที่พร้อมก่อนค่ะสำหรับป้านาถเองนะคะยังไม่พร้อมก็ ไว้โอกาสหน้าค่ะ นะคะอันนี้อันนี้ขอขอส่งต่อนะคะท่านใดพร้อมที่จะรับมอบ รับไปดูแลต่อนะคะทักป้านาถมาได้เลยนะคะตามลิงก์ที่ป้านาถให้ไปนะคะช่องทางติดต่อป้านาถมีหลายช่องทางนะคะทุกคนนะคะทักมาได้เลย นะคะป้านาถยินดีส่งมอบให้สำหรับผู้ที่ คู่ควรนะคะทุกคน เนี่ยค่ะ จำนวนผลิตเท่าไหร่
จำไม่ได้น่าจะสี่ห้าพันนี่แหละ
ผลิตน้อยนะคะเป็นเหรียญเป็นเหรียญที่ตัวติดผลิตน้อยหายากค่ะค่ะทุกคนนะคะ ภูมิใจนำเสนอมากเลยนะคะลายสือไทยค่ะเหรียญเงิน เหรียญเงินแล้วแล้ว ที่สำคัญคือเกรดแชมป์นะคะทุกคน เกรดแชมป์นี่ไม่ใช่จะมีกันได้ง่ายๆนะคะเหรียญนะคะไม่สวยจริงไม่สมบูรณ์จริงไม่ได้เกรดขนาดนี้นะคะทุกคน ไม่ไม่ดีจริงนะคะไม่สวยจริงนะคะ แล้วเกรดค่ายนี้ทุกคนก็รู้อยู่แล้วเนาะ เป็นที่ยอมรับนะคะเกรดค่ายนี้ทุกคนเป็นที่ยอมรับ เป็นสากลนะคะ ต่อมาอีกอีกหนึ่งความภาคภูมิใจ แอนแอนแอนขอนำเสนอ แบงค์ โทมัส นะคะแบงค์ร้อยโทมัสนะคะธนบัตรแบบที่เก้ารุ่นที่หนึ่ง นะคะภูมิใจนำเสนอมากเลยธนบัตรแบบที่เก้ารุ่นที่หนึ่งโทมัสนะคะชนิดราคาหนึ่งร้อยบาท หน้าหนุ่มเนี่ยค่ะ รุ่นที่หนึ่งคือหน้าหนุ่มนะคะหน้าหนุ่มลายน้ำพานโรยไหมรอเรือมีการันค่ะทุกคนนะคะหนึ่งร้อยบาทโทมัสหน้าหนุ่มหายากมากนะคะทุกคนหายากมากสภาพสมบูรณ์แบบนี้นะคะเป็นอะไรที่แบบ หายากจริงๆเนี่ยค่ะลายน้ำพานเห็นไหมคะชัดเจนนะคะลายน้ำพาน ค่ะให้ดูชัดๆช้าๆนะคะเดี๋ยวจะหาว่าทำไมดูแวบๆแวบๆดูยังไม่ทันจะเห็นเลยอะไรประมาณนี้นะคะอ่ะดูช้าๆชัดๆค่ะเนี่ยค่ะแบงค์ร้อยหน้าหนุ่มลายน้ำพาน ลายน้ำพานนะคะด้านหลังเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะโทมัสนะคะบริษัทโทมัสเลลารูนะคะส่วนด้านหน้านะคะ นี่คือพระพักตร์เนี่ยค่ะ พระบรมฉายาสาธิสลักษณ์ ที่เราเรียกกันว่าหน้าหนุ่มนะคะ รุ่นนี้จะไม่มีเลขแดงนะคะรุ่นหนึ่งก็คือจะเป็นเลขดำเลยนะคะแบงค์ร้อยค่ะรุ่นที่หนึ่งค่ะรุ่นที่หนึ่ง รอเรือมีการันนะคะ โรยไหมโรยไหมเห็นไหมคะคือเส้นสีน้ำเงินนะคะสีน้ำเงินกับสีแดง นะคะ
ครับ
เนี่ยค่ะเราเรียกโรยไหมนะคะเนี่ยค่ะแล้วก็ลายน้ำพานนะคะ แบงค์ร้อยโทมัส แบบที่เก้านะคะหน้าหนุ่ม
ครับ
รุ่นที่หนึ่ง
ครับผม
โรยไหมลายน้ำพานรอเรือมีการัน
ครับผม
ค่ะนะคะสนใจนะคะป้านาถแบ่งปันให้ใบละ สองพัน บาทเองนะคะเนี่ยค่ะ สองพัน บาทเบาๆเบาๆ สองพัน เบาจริงๆค่ะ นะคะป้านาถมีทั้งหมดนะคะ ไม่บอกดีกว่า ไม่บอกดีกว่าอยากบอกแต่ไม่บอกดีกว่าว่ามีเท่าไหร่ค่ะคือภูมิใจนำเสนอแหละนะคะสวยๆโอ้โหเลขมงคลด้วยนะเลขหน้าก็สองกับเก้าเลขหลังก็ห้าห้ากับห้ากับ สี่บวกกันก็เป็นเก้า
หก
โอ้โห
เอาพันเจ็ดห้าสิบได้ครับ ไม่ได้กำไรเยอะหรอก ครับ ได้ครับ ตั้งดีมันแพ้หมด รับประกันแท้ให้ ครับครับ ครับ
สวยไหมคะ ทุกคนสวยไหมอ่ะป้านาให้ชมให้ชมช้าๆชัดๆนะคะ ป้านาต้องมือนิ่งๆเนาะเพราะว่าถ้าถ้าถ้าถือแบบไม่นิ่งจะเห็นไม่ชัดใช่ไหมคะ จะดูตำหนิดูอะไรอย่างเงี้ยไม่ชัดนะคะป้านาจะถือให้นิ่งๆนะคะ ทีละใบละใบละใบเลยนะคะ อันนี้เลขสวย มนูนเดชนะคะลายเซ็นนะคะ มนูนเดช อุ้ย ปอ ปอเดชค่ะทุกคนลายเซ็นปอเดชค่ะทุกคน อุ้ยเผาก็มีค่ะทุกคน เผาเสริมก็มีค่ะทุกคนมีสามลายเซ็นเลยค่ะทุกคน เผาเสริมปอเดชมนูนเดช อุ้ยมีครบสามลายเซ็นเลยค่ะทุกคน ตื่นเต้นตื่นเต้น มนูนเดช มนูนเดช ปอเดช มนูนเดช ปอเดช เผาเสริม อุ้ยครบสามลายเซ็นเลยค่ะทุกคน ให้ชมให้ชมชัดๆ
ไหน ลงคาราโอเกะเต้นได้ครับคาราโอเกะได้ ร้องเพลงได้ อะไรได้มาแต่ว่า ยูทูบ เนี่ย น้ำที่อ่ะ ตัวนี้มันแค่หนึ่งไหว ปัจจุบันนี้มัน เวอร์ชันมันมันไปมันแบบ ใช่ มันดูว่ามันพอจะ
ช่องทางการติดต่อป้านาถนะคะ เดี๋ยวป้านาถจะให้ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะคะทุกคน ใครสนใจนะคะ สนใจนะคะ ทักมาได้เลยนะคะ ใต้ลิงก์ใต้ใต้คลิปนี้จะมีลิงก์ ช่องทางติดต่อให้นะคะทุกคนค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้จบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะทุกคน ค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ